นะ ก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ อยู่กับออมค่ะ ในเกม Papa's อะไรอะ Freezeria ใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็เป็นเกมบนหน้าเว็บ ถ้าใครสนใจอยากเล่นก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะคะ ก็มาเล่นกันเลย เกมนี้ก็เป็นเกมแนวสั่งอาหารเลยประมาณนั้นนะมีให้เราอยู่แค่2ตัว ใส่ชื่อไปเลย เอออ้าวภาษาไทยอยู่นี่นะ ใส่ไปเถอะ <laughs> นะคะเพนนี่มีงานใหม่ Work Guide ที่ อะไรอะ ไอแลนด์เกาะอะไรอะ มีงานมีเงิน เผลอๆมีทิปให้ด้วยนะ เฮ้อ เข้ามาดูสิ โอ๊ะ สายแล้วฉันต้องไปก่อนนะ บ๊ายบาย หืม ปูนปูน เอ๊ะ ปูนปูน ทุย นั่นรถไฟ เอ๊ะ ลูกค้ามันกันเยอะเลยเหรอเนี่ย อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะคะ ตอนแรกมันก็จะเนี่ย บอกให้เรารู้ว่าอะไรส่วนหน้าที่ทำอะไร นี่คือ หมด อาจจะมันบังคับอะ มีโหมดบิว โหมดสร้าง <laughs> มี take order ก่อนนะคะ แล้วก็จะรับออเดอร์จากลูกค้ามา โอ้ กินอะไรมากมายวะเนี่ย คือเขาให้ลากแต่เราไม่ลากค่ะ ขี้เกียจ แต่มันบังคับอะ แล้วก็ไปโหมดสร้าง นะ ต้องทำให้มันหยุดอยู่ตรงสีเขียวให้พอดี โหมดบิว แล้วก็นี่ ตรงนี้ เขาบอกว่าจะเอาช็อกโกแลต เอ้ย สตรอเบอรี่ ก็กดสตรอเบอรี่ไป อู้เร็วอะ แต่แล้ว แล้วก็เลือกอันนี้ ไอ้ยะ ทันได้ไง แล้วก็เอาไปใส่ในที่ปั่น ก็รอให้รอบวงนะฮะ เป็นสีม่วง อ๋อ ทำไอติมปั่น ดูแล เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันคือไอติมปั่น โอ้ พอมันได้ปุ๊บ อย่าให้เกิน เดี๋ยวลูกค้าจะไม่พอใจ อันแรกคือวิปปิ้งครีม โอ้ใส่โคตรสวยอะ แล้วก็ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ฮะวิธีอ่านออกเสียงที่ถูกนะคะคือช็อกโกแลต โอเค นะคะ <laughs> แล้วก็ใส่เกล็ดน้ำตาล ก็ใส่เชอร์รี่ แปะ แล้วก็แปะ แล้วก็ finish แล้วก็ลากออเดอร์ออกมา งำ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  รู้สึกว่าท็อปปิ้งอะยากนะ จะให้มันสวยอะ ยาก ฮะ ลูกค้ามา2คนร้านปิดแล้ว อะไรกัน เวลามันช่างเร็วจริงๆอ่ะแก้วไซส์ M ไส้อะไรไม่รู้ แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลต ปั่นปานกลาง ใส่วิปปิ้งครีม ใส่ราดช็อกโกแลต ใส่โอริโอ ริมซ้าย ตรงกลาง เชอร์รี่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโอริโออีกที แปะ เงี่ยม ไม่ถึงสีเขียวอะ เงี่ยม ช็อกโกแลต ได้ติปด้วยเมื่อกี้ ดูแล้วอยากกินบิสซาดของ Dairy Queen เลยอะไอติมปั่น เห็นแล้วน่ากิน เมื่อเช้ายิ่งกินโจ๊กยิ่งย่อยยะยิ่งย่อยยะย่อยยะ ย่อยง่ายอยู่ด้วย โอ้โห หิวเลย หิวเลย ไม่น่ามาเล่นเกมอย่างนี้เลย แปะ ดูที่6อะ ติดไปด้วย แต่แล้ว อย่างกับ building 99 building อะไรล่ะ build เฉยๆ เออ อ๋อ ตกแต่งไม่ตามขั้นตอน มันก็ให้ 70% โอ้ นะ ยิ้ม ผ่านสินะ อ้าว ทำไมไม่เป็นแรง2อ่ะ งอแง ดิน ไม่ใช่แล้ว อะไรอะ อุตะ อุตะ นั่นชื่อคนเหรอ อุตะ อ่านถูกปะเนี่ย ชื่ออะไรอะ อุตะหรือยูตะจ๊ะ ไซเอ็ม ช็อกโกแลตชิพ แล้วก็ราดช็อกโกแลต ปั่นปานกลาง ใส่วิปปิ้งครีม ราดช็อกโกแลต แล้วก็เอาน้ำตาล แล้วก็เชอร์รี่ลูกหนึ่ง โอ้โหแหลกหน่อย ช็อกโกแลตชิพ แอดโอ้โหแดงเลยแดงเถือกเลยอ่ะ ดูซิมีลูกค้ามาไหม ไม่มี มีไหม โอเคมี ไซส์ M อีกแล้วช็อกโกแลตกับช็อกโกแลตปั่นปานกลางใส่วิปปิ้งครีมมันจะมีสักคนที่ไม่ใส่วิปปิ้งครีมบ้างไหมอยากรู้เนี่ย เออกดได้เกรดเฉยเลย เยี่ยมค่ะ ปั่นเลยปั่นเลย นะแก้วแรกกำลังจะได้มีความมาไหมไม่มี มีไหม มีทำไม มาทำไมอาบ้านนะไม่ใช่ เร็วๆสั่งเร็วๆสั่งเร็วๆเร็วๆสิลูกช้าอึดอัดอยู่ได้นะลูก มันเป็นไรมากเนี่ยวันเนี้ย รู้สึกเมารู้สึกรั่ว โอเคยังไม่สาย พอตอนนี้ ก็สายแล้วนี่หว่าเที่ยง คนละสายแหละ ยังไม่สายเกินไปใช่ไหมที่มันจะสีม่วงจะอยู่ตรงกลาง อืม มาทำออเดอร์ที่หนึ่งกันดีกว่า วิปปิ้งครีมไม่เท่ากัน มันยากอะที่ทำให้วิปปิ้งครีมมันเท่ากันนะ you know แปะ เพื่อ เย่เย่อะไร มันเย่อะไร โอ้โอ้โอ้เลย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  อะไรช็อกอ้าวอ้าวทำไมเมื่อกี้ช็อกโกแลตไม่ออก ไอ้เราเบเกอร์ แล้วล่วงทำไมผ่านหน้าจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอกันรอกัน โอเค ตึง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  อ๋อใช่ อุ้ยเออลืมลูกค้าอะไร ตายแล้ว หมดแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ไม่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 ใจเย็น แปะ ที่ตึง เย่ โอ้ เออ จ้า เย่ จึ๊บไอ้โหไม่ได้ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนื่องจากคุณพ่อ จะทำซ้ำทำไม โอ้ไม่ แล้วฉันจะทำซ้ำทำไม ไม่เท่ากันสักที อ้าวโรยสิลูก แปะ เอาไปเลย ตึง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  อู้100%เต็มหมดเลยยกเว้นออเดอร์ มารับออเดอร์ช้าไปหน่อยอะเขาขอโทษ อาเกากอโทษอาตัวเอง เกาไปเลยตั้งใจ เฮาบ่ได้ตั้งใจเนอะ ยิ้มไม่ผ่าน อ้าวผ่านแล้ว Continuous ขออัปเกรดช็อป เอากระดิ่ง ตังไม่พอ อยากได้กระดิ่งอ่ะเวลาลูกค้ามามันจะมีเสียงดังกิ้ง เดี๋ยวใคร ใคร <laughs> ทำไมต้องกระดกลิ้น สตรอเบอรี่ไซรัป น้ำตาลสตรอเบอรี่สินะ เอ้ยไซรัป น้ำตาล โอ้ช่างมันเถอะ แหม เปิดร้านปุ๊บลูกค้ามาปั๊บ รับอะไรดีคะกาแฟกอง ช็อกโกแลต วานิลา ปันมันกลาง วิปปิ้งครีม ราดซอสช็อกโกแลต แล้วก็เชอรี่ลูกหนึ่ง ทำไมลูกเดียว ทำไมไม่เอาหลายๆลูก กินลอยเหรอ กินแค่นั้นไหวเหรอ ไม่เอาเยอะกว่านี้เหรอ ทำไมกดแล้วมันพลาดตลอดเลยแวะ ไซส์กลาง ทำไมมีแต่คนสั่งไซส์กลางวะ สงสัยนะเนี่ย ทำไมมีแต่คนสั่งไซส์กลาง โอเคยัง สตรอเบอรี่ แล้วก็สตรอเบอรี่คลั่งไคล้สตรอเบอรี่หรือเปล่า ถามจริง ถามจริงเหอะ เร็ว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  น่ารัก ได้แล้วเล่นอะไรเนี่ย ใส่วิปปิ้งครีม แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็เชอร์รี่แปะ เสร็จ ตึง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  มีทิปด้วย ไปเอาออเดอร์ก่อน หวังว่ากลับมาแล้วตัวผสมมันคงจะไม่เกินนะ โอเค take order แป๊บ อาจจะ ล่วงมาทำไม จ้ะ โอเค อืม ฮะ เออไม่มี โอเค ไม่มี เออเออเออหืม แหลกทีมองไม่เห็นเลย สองใส่วิปปิ้งครีม มันช่างเป็นศิลปะที่สวยงามที่สุดตรงไหน โรยไปเลย เชอร์รี่3ลูก เว้ยลืม เออ ตึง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  แปะ เอายังไม่ได้ทำของคนที่3หรอกเหรอ งง เอาคนที่4ได้ก่อน คนที่3เจ๋ง มาล่วงอะไรแถวนี้ ไป วิปปิ้งครีม ศิลปะนี่มันไม่มีจริงๆอ้าวลงสิ เออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผสมผสมผสมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผสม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 เร็ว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 เดี๋ยวอ๋อ ค่อยยังชั่ว อืมใช่เกมนี้มัน เรื่อยๆแต่ละวันก็ไม่รู้ว่าจะ กี่วันอ่ะ อ๋อม่วงแล้วม่วงแล้ว อืม ไป เอ้ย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  ออกไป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 จากคอม เกะกะจุง เราเบเกอร์ตัวน้อย 90% ขออภัยนะคะที่เสียงไม่ดี 3 try cleaner ไป ทีนี้ก็ซื้อของได้แล้วเย่ ดูตังยากจน มากค่ะ ยากจน <laughs> ยากจนจริงอะไรจริงอะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะไว้เดี๋ยวออมจะมาเล่นต่อ กันนะคะก็ part หน้า เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ออมไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ